วัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งทั่วโลกทั่วประเทศพี่น้อง ยอดกฐินยอดกฐินแจ้งมาแล้วแจ้งมาแล้วพี่น้องบาดนี้ ยอดกฐินที่พ่อพ่อแม่ FC ร่วมทำบุญในงานกฐินวัดบ้านหนองคูนะครับ วันที่1พฤศจิกาที่ผ่านมาว่าหันละพี่น้อง รวมเป็นยอดทั้งหมด 1,578,325 บาท พี่น้องสาธุอนุโมทนาบุญนำเด้อเนาะแล้วก็บ่รวมถึง ยอดอันนี้นำเด้อพี่น้อง ยอดอั่งเปายอดตักปลาจังเสีย ยอดตักปลาจังซี่ 93,279 บาท ยอดอั่งเปา 30,000 พี่น้อง ขออนุโมทนาบุญมาในครั้งนี้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านร่ำๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงมีโชคมีลาภเงินทองไหลมาเทมา คิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนานะฮะทุกประการเทินอันนี้คือแม่หน่อยเราโพสต์มาพี่น้อง นี่ล่ะยอดกฐินซื้อเอาพี่น้องงวดนี้ว่านก็ใจหายนำผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์เนาะพี่น้องเนาะบ้านฮักอีหล่านี่ล่ะเราว่าเราขอลาลงเราสิเซาเป็นผู้ใหญ่บ้านว่าซั่น เราสิขอเป็นลูกบ้าน <laughs> อันนี้ก็บ่จากความภายในนำเพิ่นนะฮะ แต่ว่าทางลูกทีมลูกบ้านนี่บ่ให้เราลงพี่น้องจักสิเป็นจังใดได้เนาะเราบ่ทันได้ตอบมาอยู่นะฮะ ตามคอมเมนต์ที่อ่านเบิ่งนี่โอ้ยบ่มีไผอยากให้เราลงเลยให้เราเป็นคือเก่าดีแล้วมีปัญหาหยังให้มาปรึกษากันโทรมาเว้ากัน เราน้อยใจเราน้อยเรื่องใดนะฮะอันนี้ก็บ่จากนำเรานะครับ ก็เห็นเรามาดีๆอยู่เด้พี่น้องมาหาพ่อเอกจังสิมานั่งเล่นในเต็นท์เฮ็ดอันนั้นอันนี้ซอยกลับบ้านเราก็ได้ไปไหว้แม่ฮันนี่ศรีอีสานแล้วก็เดินทางกลับเนาะรถ ตู้บ่แม่น5คันพุ่นที่พี่น้องแล่นรวยรวยนำกันนี่ล่ะนะครับเอาจังใดก็เป็นกำลังใจเด้อบ่ต้องลงดอกพ่อใหญ่เอ้ยเป็นต่อหรือคือแล้วเจ้า <laughs> นะสิพาพี่น้องพ่อพ่อแม่ FC ทั้งหลายมาเบิ่งอันนี้พี่น้องแปลกบ่เด็กน้อย17-18 ปีได้เป็นประธานจุดธูปเทียนแม่ถวายกฐินแม่พี่น้องเคยเห็นบ่ส่วนมากมีแต่ผู้เฒ่าผู้แก่กับผู้มีอายุกับเจ้าใหญ่นายโตเนาะจุดธูปจุดเทียนแม่พี่น้องบ่ธรรมดาได้อีหล่าเป็นประธานแม่ <laughs> เป็นแต่เงินบ่ดีใจนำบ่บุญหลายอีหลีล่ะโอ้ยจะมันเกิดมามีบุญมีวาสนาคักเบิ่งอันงานเพิ่นก็บ่แม่นงานระดับอำเภอเด้พี่น้องระดับจังหวัดพุ่นเด้ผมเบิ่งอยู่เดี๋ยวนี้ <laughs> พุ่นน่ะท่านเจ้าคุณก็มารองเจ้าคณะจังหวัดแต่พระเกจิดังๆมีแต่พระผู้ใหญ่มาพี่น้องเอ้ยเฮาก็เคยเห็นปาดหลวงลุงเราจัดได้ยิ่งใหญ่เราจัดโอ้สมเกียรติอีหลีว่ะ เราชู้อีหล่าขึ้นกับพ่อโจโอ้โหกับแม่หน่อยพ่อเอกเนาะลูกแม่เต็มวัดอยู่พี่น้องโอ้ยเห็นแล้วประทับใจเห็นแล้วภูมิใจหลายภูมิใจนำอีหล่าหลายเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งแหน่ผมเฒ่าปานนี้ล่ะผมยังบ่ทันได้เป็นประธานนำเพิ่นอยู่เห็นอีหล่าจุดละอยากอายอีหล่าเจ้าของ60กว่าแล้ว ยังบ่ทันได้จุดธูปเป็นประธานในงานใหญ่งานโตปานนี้จักเที่ยนี่ล่ะคนมีบุญมาเกิดพี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิเฮ็ดหยังเจริญรุ่งเรืองเบิดอีหล่าบ่ว่าสิร้องเพลงก็เสียงมหาเสน่ห์นางกวักมหาเสน่ห์พี่น้องอีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮานี่โพดโพบักโมบักแตง <laughs> เอาดีใจนำเนาะบาดนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งพ่อยุทธพ่อใหญ่อันนี้นี่เรามีนา3 ไร่กว่าแต่ว่าเป็นนาตาบอดเราประกาศขายมา3 ปีพี่น้องบ่ได้ขายจักเที่ยนาอยู่ข้างกันก็เซยบ่ซื้อเราถึงติดหนี้ติดสินธ.ก.ส.จักว่าหนี้หยังแน่เราเบิดหนทางเราไปนั่งอยู่เถียงหน้าห้างแล้วว่างวกซ้ายงวกขวาบ่มีไผเราก็ยกมือขึ้นนี่ล่ะเอ้ยซอยพ่อใหญ่แน่ให้พ่อใหญ่ได้ขายหน้าทงนี้แน่เราก็อุ๋งอิงอุ๋งอิงเพียงผู้แล้วเราสวดมนต์เนาะพี่น้อง3 มื้อหน้าอยู่ข้างกันล่ะมาถามซื้อเรา550,000 <laughs> มาฟังเราสิเป็นจังไดพี่น้องเอาเชิญครับ
หน้าผมหน้าตาบอด บาดนี้ผมมาประกาศขาย3 ปี หน้าตาบอดมาปีนี้ไปนั่งลงเถียงหน้าห้าง
เออ
อีหล่าเด้อ ซอยพ่อเด้อ
อืม
จนมุมแล้ว
โอ้
พอหลังกระแทกฝาหนีสินหลายมาลุงมาลัง แต่สำใดก็เอา3 มือเหรอล่ะ
ว่ามันก็บอกแต่นั่นแต่ประเทศนี้
ฝุ่งดงเลย
เออ
นำมาหาผมหอดพี่
ผู้ใดซื้อไทยนานั่น
ให้บ้านเหรอครับ
ไทยนานั่นที
ครับหน้าใกล้กันแหละที่แรกว่าเอาดิ
เออ ตั้งมันยังไปโดนใจ
จักอีหยังเป็นหยังผมไม่รู้คือกันเลยผมก็เลยว่าโอ้ยสนุกว่า เต็มตึงเลย
เสียเลยบ่เนี่ย
ผมก็เลยว่ามือแรง
รถ
ผมจะมาหาพออยู่อีกรอบนึงจะฝากมาไล่ให้ยีหล่ะ
เออ
คืออันนี้ผมศรัทธาแล้ว
อืม
ผมศรัทธาในตัวนางอีหลี
เสียเลย เอา
550,000
ปาดปนตาตาบอดเด้อเท่า
นี่แหละพี่น้องบ่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับอันนี้เกิดขึ้นจริงเรื่องจริงนะฮะเราก็เชื่อล้านเปอร์เซ็นต์เลยผมก็ผ่านมาแล้ว 2-3 เรื่องแล้วผ่านเบิดซุเรื่องนี่ล่ะสนิทคือกันกับพ่อใหญ่อันนี้ล่ะงวกหน้างวกหลังเบิดหม่องสิไปอธิษฐานก็สำเร็จมานะฮะผมก็ได้เอามาลงมาไล่ไปให้อีหล่าแล้วนะครับที่ผ่านมาเนาะบัดนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งวินาทีคนดึงอีหล่ามื้อนั้นเนาะเล่นอยู่บ้านหนองคูล่ะพี่น้องอยู่วัดนั่นล่ะสงสัยเราเมาเราคือจังไดล่ะเราจับมือแล้วเราอยู่ไกลน่ะนะ มันเลยลักษณะคือดึงนะพอดีโอ้ยคู่หมอนอิงนี่ก็จะแม่นเรามือไว้ <laughs> แล้วตาไว้มือไว้อีหลีคู่หมอนอิงแล้วปั๊บเราดึงจึ๊กแกออกเลยมันไปคู่หมอนอิงนี่สุดยอดนะฮะตบมือให้เราเลยนะฮะสำหรับครูหมอนอิงนะครับผู้ดูแลที่มีประสิทธิภาพและมีความสามารถเร็วที่สุดป้องกันได้สุดยอดคือครูหมอนอิงนะพี่น้องเอามาเบิ่งภาพจังหน่อยพี่น้องเชิญครับ สมแล้วนะฮะครูหมอนอิงที่ดูแลรักษาป้องกันซอยอีหล่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ขอบบุญขอบคุณลาวหลายๆ เนาะ นี่ก็มาเบิ่งอีหล่าอุ้มเด็กน้อยนี่พี่น้อง บ่ว่าสิหยอกหมาหรือว่าอุ้มเด็กน้อย เด็กน้อยติดเบิด <laughs> ลาวมือเย็น น้องอุ๋งอิ๋งเป็นคนมีบุญ มือเย็นเห็นบ่ อุ้มเด็กน้อย เด็กน้อยก็บ่ปาก บ่ไห้ ว่าไปตามหลักนี่ไห้ เบิ่งพ่อโจหยอกลูกสาวบัดนี้ กระโปรงอีหยังมาใหญ่แท้ว่าซั่น เพิ่นทำท่าสิไปฮื้อเป็นน้องอิ๋งฮ้องว้ายโลด เอา ให้พ่อลูกบาดนี้นะครับ พวก เอ้ย พ่อลูกคู่บุญเนาะ หยอกกันพี่น้อง มาเบิ่งแม่หน่อยบัดนี้พี่น้อง ลาวเห็นผัวลาวแต่งชุดหมอลำ ลาวเป็นจั่งใดบอสโจคือซี้ไม้ซี้มือ <laughs> ลาวเป็นแม่ยกว่าซั่น เอามาเบิ่งจักหน่อยพี่น้อง
เป็นมาสมัครกับผมอยู่หลังฮ้านมา มาเทสเสียงแล้ว เทสเสียงแล้วก็เลยเอาขึ้นฮ้านเลยลูก เอาขึ้นฮ้านเลย สุดยอดเลย แม่ฮัก แม่ฮัก แม่
เป็นจั่งใดครับ ลูกร้องเพลงแม่ฟ้อน <laughs> มีความสุขนะฮะ บุญกฐินบ้านแม่น้อยที่ผ่านมานะครับ เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าจั่งพบพ้อกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้พ่อใหญ่นิยมแหน่เด้อ JO1 นั่นล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็พบพ้อกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง อยู่อำเภอฆ้องชัยนี่ครับ อำเภอฆ้องชัย จังหวัดกาฬสินธุ์นี่ล่ะพี่น้อง ติดบ้านหนองแปนนี่เนาะ เลยยางตลาดไปจักหน่อย มื้อแลงผมก็สิไปอยู่ นี่ จบคลิปนี้ผมอาบน้ำผมก็สิออกไป ไปฮอดพุ้นก็ประมาณ 6 โมงแลง พ้อกันนะครับ ก็สิไปถ่ายช่วงอีหล่าเซ็กซาวนั่นล่ะพี่น้องเนาะ นะครับ เอา จั่งเจอกันพี่น้อง อยู่ดีมีแฮง เดินทางไปไสก็ปลอดภัยทุกผู้ทุกคน ร่ำๆ รวยๆ สวัสดีครับ